สวัสดีครับหนุ่มอีสานครับ มื้อนี้ก็ มาฮอดหม้องที่ทำงานแล้วครับ ซุมื้อครับบ่มีมื้อหยุด
โอ้เซลฟี่เหรอ
อืม มาฮอดหม้องทำงานแล้วก็นอนปานตายแต่ละคน <laughs> ครับ
หลังเมียครับเนี่ยเลย
ต้มพะโล้ แซ่บบ่น้อมื้อนี้เนาะ <laughs>
ยังครับวันนี้ยังนั่งจุ่มกันอยู่ครับ
<laughs> ทีมงานทีมงาน
มาหนึ่งก็เป็น
อืม ทีมงานนั่งนั่งรอด้วยความหวัง <laughs> ยามใดสิได้กินน้อ
ยังไม่ฟูไม่ฟู ไก่ ต้องเปื่อย
อ๋อ เครื่องเครื่องเครื่องหน่อยโพดบ่ สีดำสีดำให้มันเบิ่บ่ อืม
โอ้ยแล้วมันก็ก็มีเครื่องถ่ายคนถ่ายคลิปเลย ถ่ายช่วงแบบ
ช่องยูทูบเนี่ย
ฮะ
วันนี้เมนู
เอา สีบ่งามก็สร้างมันว่าต้องกินแซ่บ <laughs> เฮ็ดได้ได้ ที่ทำงานหาเครื่องหยังก็บ่ได้เนาะ
แล้วฝึกมากเราพอได้อย่างเดียว
ใบ ใบนั่นยังไม่มีเลยใบอะไรใบหน้าหู
อืม
ใช่
ไก่ไก่เปื่อยก็โอเคแล้ว
นี่ก็รู้ละ
อ่า
ไปเฉยพอแล้ว
นอนรอนอนรอจากทีมงานนอนรอ
รอรับประทานคุณก็จะใส่
มันยังล่ะมันมันสู้รสแซ่บบ่ล่ะนะ
ใส่เลยใส่เลย
ไปเลย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ตำทั่วโอ้ยตำแตง
ไปเลย
ใส่หลาย
เอาฝานใส่หน่อยนึงพอดี แล้วแล้ว
เราต้องฟันแล้วพอแล้วเก็บมีดแล้ว โอ้มีดไปตัว
มันยังอีกบ่เนี่ย
น้องไม่ รายงานตัวน้องไม่รายงานตัว
สวัสดีครับ ของใครเนี่ย หืม
อย่าไปพึ่งให้เขามาหากันแต่คนจังถาม จะข้องคอยเนี่ยนะเขารู้
อ่าก็เปิดบ่นี่
เออ
ยั่ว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 
ยำ
แสบบ่น้อเนาะ
อ่า อันใส่หยังเนี่ย
เอาซิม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 
แซ่บก็กินบ่แซ่บก็กิน
เอาซิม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  โอ้
โอ้ยแซ่บครับ
จวดจาดฟาดบึ้ม
แซ่บแซ่บครับ
อืม
พอแล้วบอก
พอแล้ว
พอแล้วครับ
เสียหลายเสียบหลายที่ผงชูรส
บอกใส่หลายใส่แล้วแซ่บหลาย
พอแล้วก็ใส่น้ำปลา
แน่
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
พอแล้วยังได้ใส่น้ำปลาอีก
ใส่ถั่วที่ใส่จาน ใส่แล้วเนี่ย เอาใส่บะหมี่หัว
หมาพ่อหมายืนเฝ้าทาอยู่
สวยไหมอีกไหม
ยั่วยั่ว
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
เทเท จะหลุดมือกันแล้วกัน พอพอพอ
นะเอากินน้ำเขาเจ้า
เออนี่
ครับ
เอาเลย
รายการหนึ่งก่อน
เอาเอา
ยังก่อน
หอดไปดำหน้าเนาะฝนตกดินดินดินอยู่ดีเนาะ ฝนตกดิน
จวดกันนาย
ดาบจุ่มน้ำอยู่กินข้าวอบน้ำให้หน้า
แม่นบ่
มุนลิ้นมุนลิ้นกันได้หลายวันนี้โอ้โหมุนลิ้นกัด
บ่บ่แม่นเฝ้าแต่เทิงเถียงหน้าติ
เสียงหน้ามันอยู่ไกลเนาะ อ่ะ
หายังทางนั้นหายัง
เสบียงเสบียง อืม
โอ้โหเปลี่ยนใส่พวกปีกเข้าไปปีกหน่วยพร้อม
อย่าเผาอย่าเผา
โอ้พี่ผักเนาะลืม
ทิ้งนี้ทิ้งนี้ทิ้งนี้ทิ้งเออ
หนึ่งสองต้นสาม
วันนี้เราก็บ่มา
นัดใครนัดมันเว้ย
โอ้พี่จีนซื้อข้าวมาไงเนี่ย
อืม
หมดไหม
ซื้อมาเพื่อหมู่เพื่อพวกกันละ
นะแม่ค้าถามหมดไหมเออ
<laughs>
เอาของฉันมาหมดไหมเว้ย
เออ
เอาข้าวอะไรครับ
ซื้อเสียนซื้อเขาหลายส่งแนมหนาไหมค่ะ
เออ
ยันยันบ่ยันบ่พอขาย
เออ
อิ่มบ่ล่ะ
<laughs>
เขาบอกว่าสดยิ่งว่าล่ะ
จะคอดู
ไปจัดไป
กินบ่คือหมู่ให้
เออกินเถอะกินได้เลยนะตักกินเลย
เออกินโลด
นี่เอาน้ำแข็งมาเทใส่นี่ก็ได้
จะกินหยังก็กิน
น้ำ
บ่แม่น
กินเลยกินได้หมดช้อนมีนะตักกินเลย
ในเมื่อเหลือหม้อไว้นะเดี๋ยวกินหม้อไม่ไหวแล้ว ไม่มีอะไรทำ
หมด พอ นั่นละ
เฮ็ดเข้มหมดล่ะเฮ็ดเข้มเข้มมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ให้ครบกันได้ครบกันได้
หน่อยๆหน่อยๆเข้ม
น้อยเข้ม
เจ็ดหน่วยวะ
อ่าขาขาให้ครบกันได้
กินไข่ไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ย
โอ้
พูดแต่แต่แต่
กินแขวทั้งนี่
ปีนกล้อง
กินไข่แล้วหรอ เล่นว่าวนะ
นี่ก็สรรหาพอแล้วตักน้ำมาพอแล้ว กินไม่หมดหรอกนะ
ต้องถือกูละก้อน
กูลืมให้มันนับกินมา คือมาแค่นี้
สายมันถอดได้วะน่ะ
ไปเลย
เอาไปทางไปทั้งปุ่น
ถอดสายถอดสาย ตั้งทั้งกระติกสิ
เอาไว้ตากแดดไปเลยตากฝนไปเลยร้อน
<laughs>
ได้มันเย็น
จะได้เย็นๆน่ะ
น้ำเต็มเลย
ปาดรวดเลย อันแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
อ้าว
เอาตัดตัดตัด
ยืนกินดีกว่าว่าจังสิได้กันเบิด
เอาเลยอยากกินหยังตักเลย
เดี๋ยวเอาถุงก่อน
เออหยุดกินตั้งแต่ละมันยังบ่เคียงหมู <laughs>
ยืนกินมันยังได้หลาย
อืมมันกินจังกินได้หลาย
ทีช้อนได้นะ ที ช้อนนะ
ก่อนนะ
เออ
ช้อนจะเล่นนะดิ
เห็นอยู่ดอก
เดี๋ยวช้อนนั่นเดี๋ยวก็บาดปากเว้ย
ตัวนี้มันกินเราเลยล่างตัวนี้กินได้ถึงเลย
กินกิน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอหมูอีก
แบ่งได้อีกหน่อยเนาะ
หาลูกน้อง เปิดมือปืน
ยอมมากินกินแล้ว
ตื่นมาเนี่ยว่าไม่ใช้ไปตื่นหรอกได้หมดแล้ว
เครียดเครียดไปดิ เมื่อกินเขา
เราเนี่ยทำมาก
ทั้งไทยทั้งลาวแจมกันมื้อนี้ครับเขา
เด็กก็ทำไม่มากมันจะเบื่อละอา เหมือนเราเลยแหละ กูอยู่เกษตรมาอยู่ โน่นมาแล้วกูมานี่กูเหมือนคนใหม่นะมันใช้กูซื้อเหล้าเหมือนลูกเลย แล้วหลังกูซื้อมันกินมันมันตาเสียหมดเลย ออกไปหลายคนแล้ว
อันนี้ต้องท้ายกับมันรู้เวลาเรื่องงานปุ๊บ เนี่ยเนี่ยถามมันเลย
ว่ามา
กินแล้ว
ขึ้นรถเที่ยง
จบแล้วนะ
แม่แซ่บบ่ล่ะ
ไปกับหมอว่าน
ก็เลยขึ้นกับหมู่บ้าน
วานไม่ได้กินเลย
ไปน้อมกินเบิร์ดก่อนวะ
กลับมาเห็นจะ
กินไข่ถวยเด้อ
กินเอาไปน้อมเพี้ยกินป้อม
ปานนั้นดีคน <laughs> เอ้ายังบ่ตายอยู่เนี่ย
มันกินก็เป็นยังไงอยู่
โทษกูเนี่ย
เหลือแต่บักพริกบ่นี่บ่กินน้ำกันนั่งกินพูดถึงมันเหลือแต่บักพริกเนาะ
อืม
จงไปก็คือให้อยู่บ่นี่ ว่าก็ลงหมดเลยบ่นี่ จงไปยังทำเนี่ยจะว่าอยู่เขาเนาะ
ถ้าเราตักกินแรงเยอะ กินเยอะ
กินเยอะ กินไปเยอะๆกินให้อิ่ม มันจะได้ไม่หิว
แล้วก็นอน
ไม่เคยนอนนะกินใบไม้เด็กกูเดินวนแม่งอย่างนี้แหละ
พื้นที่หน่อยได้ยืนกินเอา
ไอ้กินก็บุหรี่ที่หายกูนับโอ้โหโอ้โหอะไรดู
<laughs>
ไม่พอนะเดินลงมาดูดนี่อีกนะเออ
ฝนมาช่วงนั้น
เป็นกองอยู่นั่นเนี่ย
จนฝนมันตกอยู่หนาวรถบ่ได้
ดูตดเป็นควันน่ะ
ถึงบ่ายสามโมงก็ยาซองหมดแล้ว
ยังล่ะ ติดหมดเลย
อืม
ยังบ่
แม่เจ้า
ยัง
เป็ด
พวกของถูกไหม
ง่ายง่ายง่าย หมากินพอทายแล้วก็กินก็กิน
นี่ไง
มันจะเสีย
อ่ะสแตกแล้วไม่อยู่สัน
เดี๋ยวเอาไปล้างไอ้น้ำเสียแล้ว นี่
สีสีไม่เผ็ดนะ
มันยังไม่สุก
เบ้ครับขอกินเขากัน
ไม่สีเนี่ยมันฝาดเนาะ
ฝากติดตามครับ